ครูหนูจะอ่านว่าไง นะหิสาธุโกโทความโกรธไม่ดีเลย ณ บัดนี้จะได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และนำไปปฏิบัติสืบต่อไป เริ่มการโกรธมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยและใช้ความรุนแรงเป็นต้นและทำให้เรากับเพื่อนทะเลาะกันได้ หรือใช้ความรุนแรงกับคนอื่นๆ หรือพ่อแม่ และเพื่อนของเราความโกรธหรือความแค้นมันทำให้เรากับเพื่อนทะเลาะกันได้ เราอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เพื่อนของเราอาจจะไม่เล่นกับเรา ความโกรธของเราทำให้เราไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ความโกรธหรือความแค้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสมดังสุภาษิตที่ว่า โอโกเทนิชิ
ชิเนโกธัง
ชิเนโกทัง พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ เริ่ม ถ้าเราเห็นคนโกรธแล้วเขาโกรธเรา เขาโกรธเรา แต่เราไม่รู้ว่าเขาโกรธ เราง้อแล้วเขา เราง้อเขาแล้วแต่เขาไม่สนใจเราเราควรใจเย็นๆและบอกเพื่อนว่าใจเย็นๆ ถ้าเธอโกรธเธอต้องใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าเราโมโหอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ เราก็เลยเป็นเราก็เคยเป็นแบบเธอนั่นแหละ หรือแบบที่เธอเป็นนั่นแหละ เราเลยเลือกที่จะไม่โกรธเธอไง เธอควรควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ไม่โกรธไม่เกลียดสมดังสุภาษิตเบื้องต้น นะหิสาธุโกโทความโกรธไม่ดีเลย มีนัยดังพรรณนามาด้วยการประการฉะนี้
อืม